เต้นเต้น เต้น ให้ใครเอาน้ำมาหน่อย ขอน้ำกินแก้วหนึ่ง ดูว่าตัวบนสุดเป็นผู้หญิงสามตัวบนผู้หญิงหมดเลยเออเอาดิ ช้าๆไว้ลูก ตบมือ ตบมืออย่างเดียวก็ได้นะแต่ใครจะให้รางวัลต่อให้หน่อยลูกใครจะให้รางวัลก็เชิญนะจ๊ะ ไอตัวเล็กตัวยอดน่าสงสารมากพ่อแม่แยกทางกันน่าสงสารจริงๆพ่อแม่แยกทางกันนะเด็กคนนี้ พ่อจะมาเล่นสิงโตแม่จะไปจ่ายกับข้าว เอาแล้ว ชูลอยใช่ไหมครับ เอาทำยังไงล่ะทำยังไง โอ้โห ไอคนชูอะสบายแล้วแต่ไอคนลงเนี่ยเออ ตบมือ โอ้โห ขอขอบคุณนะที่ฝากซองมาไม่ทนว่า เอออีกนิดเดียวไว้ลูก
ดูว่าจะยืนได้ไหม
ทนไหม
โอ้พอดีเลย
ตบมือ โอ้โห หลุดแหมมีการส่งเลิฟด้วยนะ <laughs> ตัวสามยกอกไว้ไว้ ยกอกอย่างเดียวอย่าไปดึงลงมา สักครู่เดียวนะครับนะ โอ๊ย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  เสียงปรบมือดังๆครับให้กับนักแสดงทั้งหกท่าน และทีมงานศิษย์
ต่อกับมังกรทองครับศิษย์หลวงปู่ใหญ่วัดท่าพระ
ความโป๊ะเข้าตาผมนะครับ
คิดว่าถ้าปิดไฟน่าจะสวยกว่านี้
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับมา มาตบมือหน่อยแล้ว มีคนตะโกนมาบอกแม่งรู้ว่าควันเยอะยังไงกูตบมือ และขอบคุณนะครับ อ้าว แป๊บเดียวนะ มังกรวิ่งวิ่งทั้งสองรอบเว้ยให้ควันจางหน่อย และนี่คือ
เหลือเหลือ ต่อเลย
ขนาดขนาดเคเชียร์ยังทนไม่ไหวเลย เพราะว่าสถานที่มันอับ ครับ คิดว่าทุกคนคงจะอยากดูเหมือนกันนะ นะ
สวัสดีพี่สรายุทธครับ
ทุกอย่างต้องมีการนัดแนะนะครับนะ ว่าจะเล่นลีลาท่าไหนนะครับต้องนัดแนะแบบสวยๆงามๆ อันนี้เรียกขดก้นหอยนะครับนะ หรือว่ามังกรชะเง้อ ทุกในทุกๆไม้ต้องทำความเข้าใจกันในทีม นะครับและต้องสัมผัสกันระหว่างการเล่น หยุดได้อย่าเกินหนึ่งวินะครับนะทุกสิ่งทุกอย่าง และช่วงนี้เป็นชุดสิงโตลาล่าครับหยอกล้อต่อกระติ๊บสองหัวอาสามหัวสองรอบนะครับเป็นการสนุกสนานลื่นเริงขอขอบคุณเสียโป้งบริจาคข้าวสารสามร้อยถุง ขอขอบคุณคุณนิพิษคุณชัยจาธรจิรวัฒโท และ